ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น MH มไอเนฟนา MH Now
โอ้ระดับสลบแล้วเนี่ย
ตอนนี้เราก็มาตีกระต่าย ไอกระต่ายยักษ์เนี่ย พยายามตีขามันไปเรื่อยๆให้มันล้มแต่มันยังไม่ล้มให้เลย นะไปดูแล้วกันว่าตียังไง เกือบตายแต่รอดมาได้เลือดเหลือ28ขออธิบายนิดนึงนะ พอดี ไม่ได้ทำคลิปเกมนี้จริงจังก็เลยมาทำแบบจริงจังถึงคลิปมันจะยาวแค่9 นาทีก็เหอะ ต่อจากนั้นผมก็มาตีกระป๋อมยักษ์ที่มัน โคตรจะแสนน่ารำคาญ แล้วไม่ถึงว่าน่ารำคาญมากหรอก ไอ้นี่ผมคิดว่าตีง่ายที่สุดแล้วมั้ง เพราะมันอยู่ในดาวเดียวด้วยอะนะ นึกไปตีกันเลย ใช้ skill ซาร์ทุบหัวแตกไปหนึ่ง เสร็จภารกิจอีกหนึ่งรอบเราก็ ทำการ complete ภารกิจนี้นะ แล้วต่อไปผมก็จะไปตีเฮ้ยได้ rank B เองเหรอ แต่ก็ยังดีได้ rank B นะ ยังไม่ถึงขั้นได้ rank A แต่นี่มัน1 ดาวนะเฮ้ย ไปดูครับใช้ skill ซะหน่อย เนื่องจากกูตกอังกฤษอย่างด่วน เพราะงั้น ไปรับของนิดนึงแล้วก็ กูจะไป ภารกิจดักอะ story กูต้อง cap ภาพแล้วก็ไปใส่ Google ว่า ภาพเพี้ยนั่นอะมันแปลว่าอะไรวะ เคพอเรารู้แล้วว่ามันให้ใช้ทักษะพิเศษนั่นก็แปลว่า skill แล้วแหละ กูควรอ่านคำว่า skill ได้ด้วยซ้ำมัน หลังจากนั้นที่เรารู้ กูก็ไม่ได้ทำตามภารกิจหรอก กูก็มาตีตัวเนี้ยมันชื่อว่าอะไรไม่รู้ กูตกภารกิจเอ้ยกูตกภาษาอังกฤษ แล้วจากนั้นก็จะดูของนิดๆหน่อยๆ แล้วก็จะไปตีไอ้กิ้งก่ายักษ์ใช่ปะวะไม่ใช่ไอ้ก็กิ้งก่ายักษ์ถูกแล้วกิ้งก่ายักษ์มีปีกสีเขียว เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าตียังไง เห็นได้ชัดว่ากูจะซาแล้วพุ่งใส่มันแต่แม่งพุ่งใส่กูก่อน กูก็เลยเสียเลือดแบบฟรีๆแล้วค่อยมาซาทีหลังแล้วก็ทำการทุบขาแล้วก็ทุบหลังแล้วจากนั้นฟันหลังแตกไปหนึ่ง ล้มอย่างน่าสมเพช และจากนั้นก็ภารกิจ complete และจากนั้นผมก็ได้ทำการมาตีกิ้งก่ายักษ์ท้องโต ซึ่งก็ต้องเพิ่มเลือดตัวเองก่อนนะ นั้นก็ไปตี ผมก็ทำการพยายามเล็งท้องมันให้ท้องมันแตกนะ พอเล็งท้องมันปุ๊บท้องมันแตกปุ๊บกูใช้ skill แล้วปล่อยแล้วก็ดิ้งแล้วก็ตีแล้วก็ทุบหลังแล้วก็ไปทุบขาแล้วก็แตกอีกหนึ่งล้มไปแบบท้องแตกเรียบร้อยภารกิจ complete ไปอีกหนึ่งต่อไปผมก็มาตีกิ้งก่าอีกนี่เราว่ากิ้งก่ายักษ์ได้ไหมวะ เขาก็ตัวใหญ่กว่ากิ้งก่าไซส์ธรรมดา แต่ว่าตีง่ายๆ แล้วก็ทำการซาแล้วก็ทุบหัว แล้วก็ฟัน แล้วก็กลับมาทุบหัวอีกรอบ แล้วก็แตก ง่ายได้ ได้ rank A แน่เลย เพราะภารกิจกู complete แล้วเว้ย เดี๋ยวมาดูกันว่าได้ rank A ไหมได้ไหมได้ไหมครับ ได้ rank A แล้วก็ตัดมาที่ตอนที่ผมมาตีไอ้แพะนี่ซึ่งไอ้นี่ตียากเนี่ยดูเลยแม่งพ่อโคตรถึกเลยเพ่ไอ้อย่างท่ามันเยอะมากเลย แถมจะใช้ skill ก็ใช้ไม่โดนอีกแต่มีอีกครั้งที่กูวืดด้วยนะ <laughs> ครั้งไหนไม่รู้อะกูวืดครั้งนี้หรือเปล่าไม่รู้อะใช้ skill แล้ววืดอะอย่าไปดูแล้วกันว่าใช่ครั้งนี้ป่ะ นี่ไงครั้งนี้จริงด้วยที่กูวืด กะจะซัดแล้วทุบหลังแบบสวยๆ แต่วืดต้องไปตีธรรมดาจนมันแตก ภารกิจนี้กูว่าได้แรงยังแรงไม่ดีอะ AB ไม่น่าได้ ได้ประมาณ CD เออได้ C เว้ย แล้วก็ภารกิจ complete ไปอีกหนึ่ง ตอนนี้ผมมาอัพของแล้ว ที่คลิปบอกว่า 9 นาทีได้จะสั้นกว่านี้เพราะตัดไป ก็ประมาณ 2 นาที ซึ่งก็ตัดไปไม่เยอะหรอก ก็มาอัปเกรดกางเกงนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ขอจบคลิปนี้อย่างง่ายดาย ง่ายดายมากเลย กูไม่ได้ทำภารกิจหลักแล้วก็ตีวืดไปอีกหนึ่ง เห็นศักยภาพเลยว่า ความวืดเป็นเหตุสังเกตได้ทำให้เราไม่ได้เท เพราะงั้นขอจบคลิปนี้